อันตรายทางชีวภาพ Biological Hazard อันตรายจากสิ่งคุกคามทางชีวภาพ หมายถึง การที่ผู้ปฏิบัติงานได้รับเชื้อ ได้แก่ แบคทีเรีย ไวรัส แมลง หรือพาหะนำโรค แล้วทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วยขึ้น ซึ่งความรุนแรงของอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลขึ้นอยู่กับชนิดของการสัมผัส ขนาดและปริมาณการสัมผัส ระยะเวลาการสัมผัส และชนิดของเชื้อ
โรคฉี่หนู ไข้ฉี่หนู หรือโรคเลปโตสไปโรซิส เป็นโรครับจากสัตว์ชนิดหนึ่ง สามารถติดโรคได้ในสัตว์หลายชนิด พบมากในหนู มีสาเหตุการติดเชื้อแบคทีเรียรูปเกลียว ชื่อเลปโตสไปรา อินเทอโรแกรนส์ เชื้อชนิดนี้อาศัยอยู่ในท่อหลอดไตของสัตว์ได้หลายชนิด โดยมีหนูเป็นแหล่งรังโรคที่สำคัญที่สุด อาการและการแสดงออกของโรคเลปโตสไปโรซิสนั้น มีได้ตั้งแต่อาการเล็กน้อยจนถึงอาการรุนแรง ติดต่อจากคนสู่คนได้น้อยมาก ส่วนใหญ่ติดต่อกันโดยการสัมผัสกับปัสสาวะ เลือด หรือเนื้อเยื่อของสัตว์ที่มีการติดเชื้อโดยตรง หรือสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนเชื้อ ลักษณะงานและอาชีพเสี่ยง ผู้ที่ประกอบอาชีพที่มีโอกาสสัมผัสกับสัตว์ที่ติดเชื้อ หรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อ ซึ่งขับออกทางร่างกายของหนู หรือผู้ที่มีอาชีพเกษตรกร เลี้ยงสัตว์ ชาวนา คนงานโรงฆ่าสัตว์ สัตวแพทย์ การสันทนาการและกีฬาทางน้ำ เช่นการว่ายน้ำ สกีน้ำ ไตรกีฬา การป้องกันโรคเลปโตสไปโรซิส กำจัดหนู สวมชุดป้องกัน เช่น รองเท้าบูท ถุงมือ ถุงเท้า หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่เป็นพาหะ ไม่ใช้แหล่งน้ำที่สงสัยว่าอาจปนเปื้อนเชื้อ หลีกเลี่ยงการทำงานในน้ำ หรือต้องลุยน้ำ ลุยโคลนเป็นเวลานานๆ รีบอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย หากแช่หรือย่ำลงไปในแหล่งน้ำที่สงสัยว่าอาจปนเปื้อนเชื้อ โรคเลปโตสไปโรซิสสามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะ ควรให้ยาเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หรือไม่ควรเกิน 4 วันหลังจากมีอาการเป็นอย่างช้า ระยะเวลาที่ให้นานอย่างน้อย 7 วัน โดยชนิดของยาปฏิชีวนะนั้นจะแตกต่างกันไปตามความรุนแรงของอาการ
ปอดฝุ่นฝ้ายหรือบิซิโนซิสเป็นโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง ที่เกิดจากการสูดหายใจเอาใยของฝ้าย ป่าน ปอ ลินิน และฝุ่นผงของพืชเข้าไปในปอด ทำให้มีอาการทางระบบทางเดินหายใจ รวมทั้งการสัมผัสจากสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับฝุ่น ใยฝ้าย ป่าน ปอ หรือลินิน อาการของโรคปอดฝุ่นฝ้าย ฝุ่นฝ้ายในโรงงานปั่นด้ายทอผ้าจะฟุ้งกระจายได้มาก ผู้ทำงานหรือผู้ที่อยู่อาศัยใกล้เคียงก็จะหายใจเอาฝุ่นฝ้ายนั้นเข้าสู่หลอดลมและปอดได้ อาการของโรคปอดฝุ่นฝ้ายมีได้ทั้งแบบเฉียบพลันและเรื้อรัง แบบเฉียบพลันนั้นจะมีอาการแน่นหน้าอก หายใจลำบาก สมรรถภาพปอดลดลง ในกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังจะมีอาการไอ แน่นหน้าอก เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก และในผู้ป่วยที่รุนแรง จะมีเล็บนูน ปุ้ม รอบปากสีเขียวคล้ำ และอาจเสียชีวิตได้ ลักษณะงานและอาชีพที่เสี่ยง ได้แก่ ผู้ประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมทอผ้า อุตสาหกรรมทอกระสอบ รวมทั้งผู้ที่ทำงานตัดเย็บเสื้อผ้า พรม หมอน หรือเครื่องนอนต่างๆ ป้องกันโรคปอดฝุ่นฝ้าย 1. ผู้ที่มีประวัติเป็นหอบหืดภูมิแพ้ ไม่ควรทำงานเกี่ยวข้องกับฝุ่นฝ้าย 2. ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไม่ควรสูบบุหรี่ เพราะจะทำให้อาการของโรครุนแรงขึ้น 3. สวมหน้ากากอนามัยระหว่างทำงานทุกครั้ง 4. โรงงานประกอบการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลที่มีมาตรฐานและมีคุณภาพให้พนักงาน 5. จัดให้มีการอบรมให้ความรู้เรื่องโรคบิซิโนซิส 6. จัดให้มีการตรวจสุขภาพคนงานทุกปี 7. มีการควบคุมปริมาณฝุ่นฝ้ายภายในโรงงานให้ได้มาตรฐานที่กำหนด
วัณโรค เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียรุนแรง เชื้อแบคทีเรียไมโคแบคทีเรียม ซึ่งมีหลายชนิด เชื้อที่พบบ่อยที่สุดและเป็นปัญหาในประเทศไทยคือเชื้อไมโคแบคทีเรียมทิวเบอร์คูโลซิส วัณโรคเกิดขึ้นได้ในทุกอวัยวะของร่างกาย ส่วนใหญ่มักเกิดที่ปอด พบร้อยละ 80 ส่วนวัณโรคนอกปอดเป็นผลมาจากการแพร่กระจายของการติดเชื้อไปยังอวัยวะอื่น ๆ ได้แก่ เยื่อหุ้มปอด ต่อมน้ำเหลือง ระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบสืบพันธุ์ ระบบประสาท เป็นต้น วัณโรคเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้ หากผู้ป่วยรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง การแพร่กระจายของเชื้อวัณโรค สามารถติดต่อกันผ่านทางอากาศได้ด้วยการหายใจ การจาม การไอ หรือการอยู่ร่วมกับผู้ป่วยวัณโรคติดต่อกันเป็นเวลานานๆ เชื้อวัณโรคจะแพร่กระจายจากปอด หลอดลม หรือกล่องเสียงของผู้ป่วยวัณโรค เมื่อผู้ป่วยไอ จาม พูดดังๆ ตะโกน หัวเราะ หรือร้องเพลง เชื้อเหล่านี้จะอยู่ในละอองฝอยของเสมหะที่ออกมาสู่อากาศ อนุภาคของละอองฝอยขนาดใหญ่มักตกลงพื้นและแห้งไป เหลือส่วนที่เล็กที่สุดที่มีเชื้อวัณโรคจะลอยอยู่ในอากาศได้หลายชั่วโมง และถูกทำลายโดยแสงแดด เมื่อคนสูดหายใจเอาละอองฝอยที่มีเชื้อวัณโรคเข้าสู่ร่างกาย เชื้อวัณโรคที่มีขนาดใหญ่จะติดอยู่ที่จมูกหรือลำคอ ซึ่งมักไม่ก่อให้เกิดโรค แต่ส่วนที่มีขนาดเล็กๆ จะเข้าไปสู่ที่ปอด เชื้อจะถูกทำลายด้วยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย หากมีเชื้อที่ถูกทำลายไม่หมดจะแบ่งตัวทำให้เกิดการติดเชื้อ ถ้าระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง จะสามารถยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อวัณโรค ลักษณะงานและอาชีพที่เสี่ยง ผู้ที่ทำงานในสถานประกอบกิจการที่อยู่อย่างแออัด เช่น บ้านพักคนงาน เรือนจำ หรือกลุ่มบุคลากรด้านการแพทย์ที่มีหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วย เช่น แพทย์ พยาบาล พนักงานช่วยเหลือผู้ป่วย คนงานที่ทำงานในสถานประกอบกิจการโม่ บด ย่อยหิน การป้องกันโรควัณโรค 1. ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ หมั่นตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายสม่ำเสมอและทานอาหารที่มีประโยชน์ 2. หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยวัณโรคในระยะแสดงอาการ เพราะอาจได้รับเชื้อได้ 3. รับประทานยาป้องกันตามแพทย์สั่งในรายที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง แพทย์อาจสั่งจ่ายยาเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยง 4. ฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อจากการได้รับวัคซีนป้องกันการติดเชื้อตั้งแต่เด็ก จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อวัณโรคได้
โรคแอนแทรกซ์ สาเหตุ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียบาซิลลัสแอนทราซิส แกรมบวก รูปร่างเป็นแท่งสี่เหลี่ยมหัวท้ายตัด สามารถแยกเชื้อนี้ได้จากเลือด เนื้อเยื่อ อวัยวะ และสิ่งขับถ่ายของสัตว์ที่เป็นโรค เชื้อนี้เมื่ออยู่ในร่างกายจะมีแคปซูลห่อหุ้ม แต่เมื่อสัมผัสกับอากาศภายนอกจะสร้างสปอร์ ทำให้มีความทนทานต่อสิ่งแวดล้อม โรคนี้เป็นโรคที่เกิดจากการติดต่อโดยการสัมผัสกับอวัยวะของสัตว์ป่วย และการสัมผัสหนังสัตว์หรือขนสัตว์ที่ตากแห้ง อันตรายต่อระบบอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย การติดเชื้อที่ผิวหนัง แผลต่างๆบนผิวหนังเป็นปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อในลักษณะนี้ และยังเป็นช่องทางการติดต่อเชื้อที่พบบ่อยที่สุด การติดเชื้อที่ระบบทางเดินอาหาร เกิดจากการรับประทานเนื้อปรุงไม่สุกที่มีเชื้อแอนแทรกซ์ ผู้ป่วยมักแสดงอาการของโรคภายใน1สัปดาห์หลังจากร่างกายสัมผัสเชื้อ อาการเริ่มแรกอาจสังเกตว่ามีแผลที่ปาก เจ็บคอ คอบวม กลืนลำบาก การติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจ เกิดจากการหายใจเอาสปอร์ของเชื้อแอนแทรกซ์เข้าไป เมื่ออาการของโรคดำเนินไป อาจมีไข้สูง หายใจลำบาก ช็อก และส่งผลร้ายถึงชีวิตได้ การติดเชื้อจากการฉีดยา เกิดจากการฉีดสารเสพติดเข้าสู่ร่างกาย เมื่อได้รับเชื้อจะทำให้มีอาการคล้ายการติดเชื้อที่บริเวณผิวหนัง คือมีตุ่มนูนเล็กๆ ที่อาจมีอาการคัน แต่จะแตกต่างจากการติดเชื้อที่ผิวหนังคือ สามารถแพร่กระจายสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ลักษณะงานและอาชีพที่เสี่ยง ผู้ที่ทำงานในอุตสาหกรรมขนสัตว์ หนังสัตว์ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เจ้าหน้าที่ทางห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับสัตว์ป่า การป้องกันโรคแอนแทรกซ์ โรคแอนแทรกซ์ไม่สามารถติดต่อจากคนไปสู่คนได้ จึงไม่จำเป็นต้องแยกผู้ป่วย ส่วนการป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อนั้นก็มีวัคซีนสำหรับฉีดป้องกัน แต่ไม่ใช่วัคซีนที่สามารถฉีดได้โดยทั่วไป เนื่องจากการติดเชื้อในคนกลุ่มอื่น ๆ ที่ไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับเชื้อแอนแทรกซ์นั้น มีความเสี่ยงน้อย ควรระมัดระวังด้วยการหลีกเลี่ยงการสัมผัสผิวหนังของสัตว์ต่าง ๆ และไม่ควรรับประทานเนื้อที่ไม่ได้ผ่านการปรุงจนสุกดี
โรคเชื้อราที่ผิวหนัง หรืออีกชื่อหนึ่งคือโรคเชื้อรา เป็นโรคผิวหนังที่เกิดจากการติดเชื้อรา ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ตามพื้นดิน พืช พื้นผิวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน รวมถึงผิวหนังของมนุษย์ การติดเชื้อราอาจเกิดได้จากการสัมผัสเชื้อราโดยตรง การสัมผัสผู้ติดเชื้อ สัตว์ เสื้อผ้า และสิ่งของเครื่องใช้ ส่วนการรักษาเชื้อราที่ผิวหนังนั้น ทำได้โดยการใช้ยาต้านเชื้อ ควบคู่กับการปรับพฤติกรรมค่ะ ตัวอย่างโรคเชื้อราที่ผิวหนังที่พบได้บ่อย กลาก หรือ Ringworm เป็นโรคติดเชื้อราบนผิวหนังที่พบได้บ่อย โดยผู้ติดเชื้อจะมีผื่นคันปรากฏบนผิวหนังเป็นวงแดงหรือขุยสีขาว และอาจมีอาการอักเสบคล้ายผื่นแดงเกิดขึ้นร่วมด้วย สาเหตุของกลากนั้นเกิดจากเชื้อราที่ผิวหนังในกลุ่มเดอร์มาโทไฟต์ที่อาศัยอยู่บนเซลล์ผิวหนังชั้นนอกของมนุษย์ เกลื้อน หรือ Tinea versicolor เป็นโรคติดเชื้อราที่ผิวหนัง มักเกิดขึ้นบริเวณแขนส่วนบน หน้าอก และหลัง ปรากฏเป็นดวงเล็กๆ สีแดง ชมพู ส่งผลให้ผิวแห้ง ตกสะเก็ด และคัน โดยโรคเกลื้อนเกิดจากเชื้อมาลาซีเซีย ซึ่งปกติผิวของคนเราจะมีเชื้อราชนิดนี้อยู่แล้ว สังคัง หรือ Tinea cruris เป็นโรคติดเชื้อราบนผิวหนังที่มักเกิดขึ้นบริเวณต้นขาด้านในและขาหนีบ ส่งผลให้ผิวหนังบริเวณดังกล่าวเป็นผื่นแดงอักเสบและคัน พบได้บ่อยในเพศชาย การเกิดสังคังนั้นมาจากการติดเชื้อราที่เจริญเติบโตได้ดีในที่อับชื้นและเปียก ป้องกันเชื้อรา เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกครั้งหลังว่ายน้ำหรือออกกำลังกาย ทำความสะอาดสิ่งของที่ต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นทุกครั้งก่อนใช้ ใช้ยาต้านเชื้อราชนิดผงโรยในรองเท้า หลีกเลี่ยงการเดินบนพื้นด้วยเท้าเปล่า